เลยสัตว์มีแต่ปากเหรอ
มีปากเหี้ยอะไรสัตว์ ฮะกูถาม
อะไรอะเหี้ยอะไรอะ
แล้วเหี้ยอะไรอะแล้วทำอะไรได้ไหมไอ้สัตว์ ฮะ
เหี้ยอะไร
หาที่รวมได้ป่ะหาที่รวมนะ
จะจะบังต่อไหมพี่
ลงเล่นที่นี่ลงเล่นที่นี่
ลงลงลง
หาที่รวมลงเลยหาที่รวม
ลงแล้วนะมันลงแล้วนะ
หาลงเลยอ่ะ
เฮ้ยลงดิ
ลงลงลง
รถพังแล้วอ่ะเฮ้ย
เซล่าลงด้วยกันเซล่าลงด้วยกันถอยมา
มาลงที่พี่ขาวมาลงที่พี่ขาว
ตัวที่พี่ขาวลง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  รีนะรีด้วยนะ
เฮ้ยเอาตามที่คุณ เอาติ้ง
ชูเพื่อนด้วยชิบชิบเพื่อนด้วยนะ ทำที่อะไร
ทำที่อะไรสัตว์จะไม่มีอาวุธเลย
อะไรอะไรสวยโง่โง่หายโง่โง่เหี้ยอะไร
สวยด่าไปสวยด่าไป
เฮ้ยมันจะมันจะชุบ
เฮ้ยให้เปิดชุบเพื่อนด้วยนะ
เอียโง่จัดโง่จัดเอียดีเซล่าโง่จัดบ้านเราหลังบ้านเราปิดตัวชุบหน่อย หลังบ้านเราปิดตัวชุบหน่อยมันจะหมดแล้วเร็วๆมาปิดตัวชุบหน่อยเห็นป่ะตัวนึงอ่ะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยพวกแม่งอ่ะไอ้เหี้ยมีแต่ปากไอ้ควาย เอาแม่งดิ ไอ้เหี้ยไหนไอ้เหี้ยตัวดีเลยสัตว์มีแต่ปากเหรอ
มีปากเหี้ยอะไรสัตว์ ฮะกูถาม
อะไรอะเหี้ยอะไรอะ
แล้วเหี้ยอะไรอะแล้วทำอะไรได้ไหมไอ้สัตว์ ฮะ
เหี้ยอะไรมึง
แล้วเหี้ยอะไร
เหี้ยเอ๋อเหี้ยเอ๋อ
เหี้ยเอ๋อมึงเนี่ยเอ๋อควาย ทำเหี้ยอะไร
อุ้มมันไว้ดิอุ้มตัวไว้ดิอุ้มตัวไว้ดิสัตว์เอ้ย อุ้มมันไว้อุ้มมันไว้มันตายเยอะ
โอ้เพื่อนกูทำเหี้ยอะไรสัตว์
เปิดชุบเพื่อนนี่ให้เปิดชุบเพื่อนนี่
กู กู
เปิดชุบเพื่อนนี่เฮ้ยดันไปชุบเพื่อนหน่อยดันไปชุบเพื่อนหน่อยดัน
กูทำ
เฮ้ยปั๊มแล้วกูปั๊มแล้วกูปั๊มแล้ว
เอาโง่จัดโง่จัดฟรีหนึ่งฟรีหนึ่ง บ้านเราบ้านเรา
นี่มาครบดิ
เอา
ดูดูมาครบดิ
เอาไอ้เหี้ยอาวุธหาย จุบเพื่อนจุบเพื่อน
เซล่าชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนเซล่าชุบเพื่อน
ชุบโยชุบโย
ดวง
โอ้โหโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
อย่างโง่เลยไอ้เหี้ย โง่ เสลาจุบเพื่อนเหรอ
เฮ้ยปล่อยดิเฮียอุ้มทำไมปล่อย
ชุบเพื่อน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 
มันอุ้มเพื่อนเราไปที่บ้านมันอุ้มไปบ้าน อุ้ย
อย่างควาย
อุ้ยโดนอะไรอ่ะโหล ขู่โดนไม้น่วง เหี้ยแม่งมันว่ะหนอแม่งมันจริง เมื่อไหร่จะตีตีอะไรมีไงโหล
มันไว้มันไว้
เขาชุบอยู่อ่ะพี่แม็กตรงตรงนู้นอ่ะ
ไฮเปอร์ขอเสียงได้ดิไฮเปอร์กูขอเสียงมึงหน่อย
เปิร์ขอเสียงหน่อยดิ
กูขอเสียงมึงหน่อยดิ ปากหลามปากหลามระวัง
โหลปากหลามเอาตัวชุบด้วยนะ
ปากหลาม ปิด
ไปดิไอ้เหี้ยที่มึงพูดกูอ่ะไอ้สัตว์
อุ้มอุ้มศพมันขาตีนไว้ อุ้มมันขาตีน เสียงอยู่ไหนไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
พี่โอมาเอา
เฮ้ยระวังระวังตัวปิดระวังตัวปิด
เสียงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
จะหนีไปไหน เฮ้ยคือรถคือรถมัน
มึงพูดดิเหี้ยไม่มีลูกพี่มึงอะพูดไม่ออกเหรอ
เสียงต้านร้อยไอ้เหี้ย
สมเพศพวกมึงไว้พวกแก๊งขี้ร้องไอ้ควาย ไม่มี
ไอ้แก๊งแตก
สมเพศว่ะที่พวกแก๊งแก๊งมึงแตกไอ้เหี้ย
ไอ้แก๊งแตกโง่ ไม่มีเหี้ยเลย
ข่าวว่า
ไอ้เหี้ยนี่เลยควาย แกงก็แตก
มึงฟังมึงฟังซ่อมรถมึงฟังซ่อมรถซ่อมรถมึงฟังซ่อมรถซ่อมรถ ซ่อมรถซ่อมรถ
แก๊งแค่ควายไอ้เหี้ย สมเพศ
หนีน้ำเหี้ยอะไรวิ่งหมา
มึงไปดิ
เอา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 
ตายหาตายสัตว์โง่
ไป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 เลยเลย
โอมโอมโอมทุกคนซ่อมรถ
เว้ยแก๊ง
ชลีชลีไปเอาศพหน่อยในบ้านอ่ะชลี
ไปนึงหารถไม่เจอ